Salmon Podcast มันสดอร่อย
อ่ะสวัสดีนะครับ มากันแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็อันนี้ผมแก๊ป
ไข่มุกค่ะ
จูจี้ครับ
อ้าวจูจีก็เป็นแขกรับเชิญ
เฮ้ยจูจี้อืม
สวัสดีครับ
เพราะ ไปแขกรับเชิญนี้ก็ต้องถามกันก่อนตามธรรมเนียม
ครับ
อืม
เพราะว่าอ่ะผมก็บอกว่าเอ้ยผมอ่ะสบายดีอ่ะแล้วคุณล่ะสบายดีไหม
ผมสบายดีครับ แล้วคุณล่ะ
อืม ผมก็สบายดี แล้วคุณล่ะ
อ้าวผมสบายดีแต่คือไม่ต้องถามผมแล้วแต่คุณน่ะคุณสบายดีไหม
อืม ผมสบายดี
ผมสบายดี พวกผมสบายดี แล้ว
อ่ะ
เออ
แล้วคุณล่ะ
อ้าวผมสบายดี
เออ
คือฟังเนี่ย
เออ
ผมบอกผมสบายดีแต่คุณล่ะ
ครับ อ้าว
ผมสบายดีไงเฮ้ย
ผมสบายดีไง เออ แล้วคุณล่ะ
เอ้า
เออ
ก็กูบอกกูสบายดี
อ้าว
มันถามอะไร
อะไรวะ
อ่ะ
อ้าวสบายดี
ยังไง
สบายดีนี่ผมไม่ได้บอกว่าผมแอมไฟนะ
อืม
สบายดีคือทักทาย
จ้ะ
คือบอกว่าสวัสดีเพราะสบายดีคือ
ภาษาลาวอืม
เอาถูกต้อง
อ่า
อาเซียนคุณต้องรู้จักแล้ว
น่า
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
อาเซียนเรามารวมใจ
อ่าล่าสุดถ้าไปแถวอโศกนี่คุณจะเจออีกหนึ่งร้านเป็นพันธมิตรกันชื่อโจ๊กร่วมใจโอ้
นั่นแหละ
เฮ้ย
โจ๊กร่วมใจโอ้โจ๊กแล้วมารวมใจเขา
เฮ้ยใจเอาโจ๊กเรามารวมใจก๊อกก๊อกก๊อก
ขายโจ๊กขายอาหารตามสั่งอันนี้คุณสั่งได้แต่ถ้าเป็นคำทักทายในอาเซียนนี่ก็มีหลายอย่าง
จ้า อืม อืม
หลายประเทศไง
มิงกาลาบา
อา
อันนี้พม่า
จ้ะซินจาว
สินจาวเวียดนาม
อา
สลามัดดาตังอันนี้มาเลเซียบรูไนความรู้รอบตัวคน
อืมความรู้อีกแล้ว
สลามัดตะเซียงอันนี้ของอินโด
ว้าว
อ้าวคุณต้องรู้นะ
คุณเก่งอะ
กุมัสตา
อ้าวไม่รู้แล้วสิ
อันนี้ ฟิลิปปินส์
ไม่รู้ไง
โอ้
ฟิลิปปินส์คุณต้องรับรู้
คุณทำไมเก่งอะ
เออ
คือคุณอะเกิดมาเนี่ยสิบยี่สิบสามสิบ
สี่สิบอ่ะสิบ
ไม่ใช่
สิบ ยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบ
กู
สี่สิบ
สี่สิบผมชอบขึ้นรถ
หมายถึงอายุ
อ๋
โอเ
อ
อายุสิบยี่สิบสามสิบปีเนี่ยคุณก็ต้องกะสะสมความรู้
ค
อามีความรู้เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
รอบตัวคุณต้องมี ถูกต้องเพราะว่าเนี่ยมาฟังรายการเราเนี่ยคุณก็จะได้ความรู้เพิ่มเติม
เรื่อยๆ อืม
จริง ต้องจดนะ
อ้าวต้องจดอยู่แล้ว
อืม
คือการจดการจำเนี่ยอย่างที่บอกในตอนที่หนึ่งนะนาทีประมาณสิบสอง
อาตอนที่หนึ่ง
สิบสามนี่คุณย้อนกลับไปฟังได้นะ
อา
จำไม่หมดจดดีกว่าจำ
เออ
แล้วคุณอย่าไปหยิ่งทะนงตัวว่าเฮ้ยอย่าไปจดเลยเออ
เราจำได้เราสมองเราด
อาจจะปะจะเฮ้ย
ีไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดี
ผมบอกเลยว่ามันเสียหายเพราะว่าความรู้ที่ดีเนี่ยคือความรู้ที่เข้าหัวคุณ
อืม อา
เพราะถ้ามันไม่เข้าหัวเราอ่ะมันเป็นความรู้ผ่านไปนี่มันไม่มีประโยชน์นะ
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลย
เอาก็
ทำไม ทำไมเขาถึงไม่เข้าหูขวาทะลุหูซ้าย
เพราะว่าคุณสังเกตสิว่าคนเราอ่ะคนส่วนมากบนโลกนี่ถนัดขวานะ
อา
ซ้ายออกขวา
เออ
มันคือความคุ้นชินอ่ะเวลาคุณดูหนังดูการ์ตูนคุณดูดิซ้ายเฟรมวิ่งจากซ้ายเฟรมออกขวาเฟรมไปแล้วนะ
มันรู้สึกไปข้างหน้า
ถูกต้องแต่ถ้าขวาเฟรมวิ่งไปซ้ายเฟรมหนัง
เหมือนกลับหลัง กลับหลังกลับหลัง
หนังเรื่องคลาสสิกอ่ะที่เขามีซีนวิเคราะห์กันนะหนังใน
อืม
airport เป็นซีนที่วิ่งคุณจะเห็นนะซีนมันจะเห็นต่อเนื่องเลยลูกศรจะวิ่งวิ่งวิ่งไปตลอดจากซ้ายไปขวานะ
วิ่ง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  อืม
เขาไม่วิ่งจากขวาไปซ้ายกันนะ
อืม
เพราะว่ามันขัดกับธรรมชาติของมนุษย์
อืม
เออ
อืม
ธรรมชาติเนี่ยคือสิ่งที่มันสรรสร้างมาเนี่ย
อ
มนุษย์สองคนแรกนี่อดัมกับอีฟ
ืม ใช่
เออ
อดัมกับอีฟเนี่ยเอวานะจริงๆคือเอวา
จ้ะ
อี วี เอ
อา
เอวาบางบางตำราก็บอกเอวาบางตำราบอกอีฟ
เออ
อืม
เออ
อดัมกับอีฟ
ถ้า
แต่ถ้า EVEANDBOY เนี่ย
ใช่แล้ว อ่ะอีฟแอนด์บอยไปร้าน
ก็เป็นขายเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางสีชมพูแต่ถ้าเป็นอีฟเวลาเล่นกันอันนี้อีฟคือพักก่อน
อืม อีฟไว้อืม ไม่นับไม่นับนะ
พักก่อน
อีฟก่อน
ใช่อีฟไว้ก่อนเพราะว่าเฮ้ยเกิดเราสมมุติว่าตั้งบอลลูนด่านเงี้ย
อืม อืม จ้ะ
วิ่งกันไปเนี่ยทะลุไปเนี่ย
เออ
เอ้ยอีฟอีฟอีฟ
อีฟ อีฟอีฟ
อีบ
อีฟ
ๆ ๆ
ไม่
อันเนี้ยต่อให้คุณผ่านไปได้เนี่ย
ก็ไม่นับ
ก็ไม่นับเปล่า?
ก็ไม่นับ
เขาเรียกว่าโมฆะ
โมฆะถูกต้อง
อืม
โมฆะเนี่ยโมเคโมมีโมฆะโมคียะอ้าวใช่
โมฆียะ อืม
โมคียะเนี่ยก็แล้วแต่ยะอ้าวความรู้ดิ
ความรู้ไง
เออคุณมาขำอะไรความรู้
ความรู้คู่ความเฮฮาไง
อ้าวก็ต้อง
อ๋อก็ได้
เออ
ใช่
ๆ
เออคือในชีวิตผมเนี่ยมีเรื่องหลากหลายมาก
อืม
ล่าสุดนี่ผมไปเจอรองเท้าอะดิ
รองเท้ายังไงคุณ?
รองเท้าอะสิ
รองเท้าหลายคนน่ะ
<giggles>
ตอนเรียนกูทำอะไรเนี่ยกูแค่พูดรองเท้า
เออ รองเท้าไป
เออ ไป รองเท้าไง
ตอนเด็กๆกับมัธยมอ่ะ
ไม่เรียนหนังสือ
เออโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าว่าของเราก็จับเอาไว้เนี่ยกูพูดรองเท้ากูก็ยังไม่
ขัดรองเท้า
โอเค
ได้ของรองเท้ากู
อา ไปรองเท้ายังไง?
รองเท้านักเรียน
จ้ะ
คุณสังเกตไหมตอนมัธยมเวลาคุณใส่รองเท้านักเรียนคุณสวมเข้าไปเนี่ย
อืม อืม อา
เออ
คุณจะรู้เลยนะว่าคู่เนี้ย
ว่ามันเป็นคู่ของเรา
เฮ้ยเออ
ถูกต้องนะ
ใช่ไหม?
ทำไมวะ?
ไม่รู้อ่ะสิ
มันเป็นรูปเท้าเราไง
อ้าว
เวลาแบบใส่ลงไป
ใช่ ต่อให้เป็นเบอร์เดียวกันนะถ้าคุณไปใส่ของคนอื่นคุณรู้นะมันไม่ใช่
อืม จะรู้สึกแปลก ๆมันจะแปลก
ถูก
เปรียบเสมือนความรักนะ
ๆอะไร
เฮ้ย
คู่ชีวิตของเราอ่ะ
ที่ อืม
คือถ้ามันใช่มันใช่นะ
อืม
มันคุณสวมคุณรู้นะเขา
อืม
คุณต้องสวมก่อน
สวมใส่การใช้ชีวิตลงไป
เออ
เพื่อให้รู้ว่าเอ้ยอันนี้ใช่นะ
อืม มันเข้ากันได้หรือเปล่า?
คู่นี้ ถูกต้อง
แต่ต้องสวมก่อน
ถูกต้องแล้วหลังจากคุณรู้แล้วว่าใช่ไม่ใช่จังดังนั้นล่ะคุณตัดสินได้แล้วล่ะ
อืม อา ว่ายังไงดี เราจะใส่คู่นี้ไหม?
ถูกต้องแต่หลายคนก็อย่าฟังเนี่ยคุณต้องเขาเรียกว่า
อืม
metaphor
อืม
ก็คือการเปรียบ
เออ
เปรียบเทียบ
เทียบ ใช่อันนี้เราไม่ได้บอกว่าแฟนคุณเป็นรองเท้านักเรียน
อา
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้น
อาจจะเป็น Nike ก็ได้
เออ
อ้าวก็อาจจะเป็น sneaker
เออ
เออก็แล้วแต่บางคนอาจจะเป็นรองเท้าหนัง
เออ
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 รองเท้าหนังวินเทจปีลึกปีเก่าอันนี้แล้วแต่คุณ
จ้ะ
เรื่องอะไร?
เอาเรื่องอะไรก็เรื่องของผม
อ้าย
โอเค
เออคุณ
หมายถึงหนังอะ เรื่องอะไร?
อ๋อหนังเรื่องอะไรไอ้นี่
อะไร
อะไร?
ที่ติดเกาะที่ติดเกาะ
Cast Away
อ้าวถูกต้อง
เฮ้ย คุณมีความรู้นะ
ลูกบอลน่ะชื่อวิลสันนะคุณ
Wilson Wilson
อันนี้ผมไม่อยาก spoil นะ
ยังไง?
ตอนจบพระเอกตายเด็กนักเรียนร้องไห้กันระงมว้า
ว้า ย เฮ้ย มันไม่มีนักเรียน
อ๋อไม่มีนักเรียนอันนั้นหนังนะคอม
โอเค
เออว่ากันไปผมเห็นบนโต๊ะคุณวางน้ำเปล่าอยู่
เออ อืมทำไมครับ?
ครับ
น้ำเปล่าเนี่ยคือสิ่งที่ประกอบอยู่ในตัวเรานี้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคุณ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
อ้าวเรื่องจริงอะสิ
ความรู้อีกแล้วนะ
เออ
ผมเคยพูดเรื่องเท็จกับคุณที่ไหนนี่ขนาดผมอัดวัน April Fool Day นะผมยังไม่เคยโกหกอะไร
อืม
เฮ้ยเขารู้กันหมดเลย
คุณสักอย่าง อ้าว
อ้าว
คนเราจริงใจอยู่แล้วคนเราเปิดเผย
โอเค อา เรื่อง
อืม
เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเราก็พูดกันไป
จริงๆ ใช่ ครับ
สิบห้านาทีเราพูดไม่มีตัดไม่มีต่ออยู่แล้ว
สิบห้า นาทีที่
ที่
ที่
ฉันรอเธอ
ฉันรอเธอ
เอ๊ะ
April Fool Day นี่คือวันโกหก
เอาใช่
ทำไม
ทำไมอะไร
ทำไมเป็นวันนี้ ทำไมวันที่ April Fool Day เนี่ยมันถึงเป็นวันที่หนึ่งเมษา
มึงคิดว่ากูเป็นใครกูถึงจะรู้สิ่งนี้
เมื่อกี้คุณยังบอกคุณ คุณความรู้เยอะอยู่เลย
ต้องรอบรู้สิบ ยี่สิบสามสิบ สี่สิบอะ
อันนี้มึงก็ต้องให้กูไป
เออ
search มาก่อนแล้วแหละ
อา
โอเค
กูถึงจะรู้
เออเออเออ
เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปโกหกวันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ยังไง
เฮ้ย
เล่ามา
เกี่ยวกับ April Fool Day
ยังไง?
ครับ
ผมเคยชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
นั
เฮ้ย
ต่อนมัธยม
น
เออ
แล้วผมก็บอกเขาในวัน April Fool Day ว่า
อืม
เออ
เอ้ยผมอ่ะ อ่ามีแฟนแล้วนะ
อืม
เออ
เออ
คุณตั้งใจจะโกหกเขา
ใช่จะจะล้อเล่นว่าแบบเอ้ย
เออ
เล่น เอ๊ยไม่ได้มีอ
คุณไงเป็นแฟนเราอะไรเงี้ย
เออ
า
เออแล้วก็บอกว่าเอ้ยจริงๆยังไม่มีก็บอกก็ทำอย่างนี้แหละ
อืม
เออ
ปรากฏว่าฝั่งผู้หญิงอ่ะเขาก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน
เฮ้ย
อ้าว
บอกว่าเอ้ยเรามีแฟนแล้วเธอไงว้ายล้อเล่นอะไรเงี้ย
เออ
เออสรุปผมก็ก็จบวันนั้นไปเราก็ยิ้มยิ้ม happy
อา
ก็คิดว่าเอ้ยหยอกหยอกกันเว้ย
หยอก ๆกัน
ผ่านไปประมาณครึ่งเดือน
อืม
ผู้หญิงคนนี้ไปมีแฟน
อ้าว
ผมก็อ้าวไอ้เหี้ย
<chuckles>
เฮ้ย แล้ว
ไม่
ยัง
วันนั้นล่ะ
ได้โกหกอะสิ
เออยังหยอกหยอกกับกูอยู่เลย
เออ
แป๊บเดียวไปมีแฟนซะแล้ว
เออ
อืม
เพิ่งมารู้ความจริงทีหลัง
ว่า
ว่า ว้าย อ๋อ
เป็นแฟนกันแล้วหมายถึงเขาอะคิดว่าเป็นแฟนกันจริงๆแล้วตั้งแต่วันนั้นที่วัน April Fool Day ใช่
กับคุณใช่ ไหม?
เขาคิดว่าผมอะขอเป็นแฟนจริงๆเออ
แล้วมันเกิดอะไร
แล้ว
แล้วแต่ระหว่างนั้นคุณก็ไม่ได้อะไรต่อ
ไม่ได้คุยเลยไง
เออ
อ้าว
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นแฟนเขาเราคิดว่าเราหยอกหยอกเออ
เออ ก็ จีบๆ
โอ๊ยเขาก็
จีบจีบอยู่
เออ
ไปคิดว่าคุณไปขอคบ แล้วคุณก็หายไปอะสิ
ใช่เขาก็เลยแบบมึงเป็นแฟนอะไรวะสิบห้าวันไม่คุยกับกูเลย ก็เลยไปมีคนอื่นเลย
<chuckles> ก็เลยเป็นไปเลย
เออ
เออผมก็อ้าว
อ้าว
ไม่รู้เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปล้อเล่นนะวัน April Fool Day นะ
อย่าไปล้อ เล่น อย่าไปล้อเล่น
เออ
เออไปเล่นเกินไปเนี่ยคุณต้องนัดกันก่อนนะคุณจะเล่นอะไรอ่ะ
เออ
แล้วถ้าคุณถ้าคุณนัดกันล่ะแล้วถ้าเป็นคุณนัดกิจจริตเนี่ยอันเนี้ยเป็นหนัง
ยังไง? อ้าว คือ ล อื ม
Fast and Furious แล้ว
คือหล่อเลยอะ
เออ
ใช่แต่ผม
แวนทิติพงษ์
เอาถูกต้อง
อา
ก็มีหลายหลากหลายบทบาทเพราะเขาเป็นนักแสดง
เออเขาก็ไปเล่นมาเยอะ
เออ
เอาถูกต้องเลยอันนี้หกตุลานี่เขาเข้าแล้วนะหนังนะ Fast and Furious นะ
อ้าวไปดูนะ
เอาใช่แต่ถ้า Fast and Furious อันนั้นน่ะรถรถแข่ง
ผ่านไปแล้ว
อ่าผ่านไปแล้วแต่ปาร์ตแปดแปดแปดอันนี้ก็มีอีก
เออ
ปาร์ตของนี่ของพจน์อานนท์
รถเมล์รถเมล์ รถเมล์
อ้าวใช่เป็นรถเมล์ฮะ
คุณคอหนังนะ คุณคอหนังนะ
อ้าวใช่แขนผมก็หนัง
มีคอหมู
<chuckles>
มันก็ต้องหุ้มด้วยหนังทั้งตัวอยู่แล้วร่างกายคนเราอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วรองเท้าก็ยังเป็นรองเท้าหนัง
อืม
เฮ้ย กลับมาอีก
อืม
อ้าวใช่เพราะว่าการใส่รองเท้าหนังเนี่ยมันจะทำให้คุณเปลี่ยนลุคเลยแหละ
เออ เฮ้ย ทำไม?
อืม
อ้าวเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนั่งอยู่เนี่ยแล้วคุณจะใส่รองเท้าแล้วคุณเดินเนี่ยคุณต้องลุกนะ
ต้องรู้ก่อน
อ้าว
อ้าวอันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนลุค
อ๋อ
เปลี่ยนลุก เปลี่ยนนั่ง
อ่าพอถ้าคุณเปลี่ยนนั่ง
เปลี่ยนเดิน เปลี่ยนวิ่งบ้าง
อันนี้ถ้าคุณซื้อเก้าอี้ใหม่เนี่ยเขาเรียกเปลี่ยนนั่ง
อา
ครับ
แต่ถ้าคุณยืนปุ๊บ
ปึ๊บเปลี่ยนลุกแล้ว
อันนี้เปลี่ยนลุค
เปลี่ยนลุค
อ่าใช่
อา
อืม
คนละแบบกัน
ดาบาดาไฮ
ว้าว
คนละแบบกัน
อืม
อันนี้คุณต้องดูให้ดีว่า
ว่า
คุณกำลังสงสัยเรื่องอะไร
อืม
พอเวลาคุณเกิดความสงสัยขึ้นมาในหัวในตัวเนี่ย
อา
เออ
คุณจะเกิดอยากรู้แล้ว
จ้ะ
แล้วพออยากรู้เนี่ยสมองจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมา
อะไร
ชื่อว่า
เอซิบิโด
โอ๊ย
เฮ้ย
ไอสารเอซิบิโดเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
มันจะฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่คุ้นนะ
เฮ้ยคุณฟังให้จบก่อน
โอเคเปิดใจ
คุณ คุณไม่
ๆ
คุณไม่คุ้นเพราะคุณไม่มีความรู้
โอ
เอ
ผมใช้คำนี้
้
อ
ตายๆ
คุณไม่มีความรู้คุณก็มาหาว่าผมแบบไปติงไป
ๆ
มั่ว
ตองซะแล้ว
อืม
ไอสารเอเบโดเนี่ย
เฮ้ย ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
ฮะ
ไม่เหมือนเดิม
มึงจำได้ไง
เฮ้ย ไม่เหมือนเดิมกอเลยท่านผู้ชม
มึงรู้
กอเลย
เอ้ย
กอรู้เลยนะอายุ
อ้าวแก่
ก็บอกได้อีก
อ้าว
กอนี่เป็นสองเทป
เอากอนี่เป็นเทปซึ่งถ้าเทปเนี่ยไอ้หน้า
เทปอืม
A หน้า B มันจะมีนะคุณ
มัน
อืมมัน
ความโร
จะมี
กลับด้านได้
แมนติกเอากลับด้านได้แล้วถ้าเกิดว่าดึกๆเนี่ยถ้าคุณกลับด้านไปเนี่ย
อืม
ทำไม
พ่อแม่ว่านะ
ว้า นั่นกลับบ้าน
อ่ะ
กลับบ้าน
คุณต้องไปมีกุญแจก่อนแหละ
ไม่ใช่ กลับบ้าน ไม่ใช่กลับด้าน
อ๋อ
อืม
เออเด็กๆผมก็เคยกลับด้าน
กลับบ้าน
<laughs> คือบ้านผมอะมันอยู่ในซอยลึก
อืม
เออกลับดึก
ไอ้ ก็
อยู่ก็
อยู่ในลึก
ลึกในซอยเปียว
ลึกในซอยเปลี่ยว
เปลี่ยว
จ๊อกจ๊อกจ๊อก
อ่า ไม่ใช่รายการเพลงนะคุณ
คือ บ้านผมเนี่ยซอยมันลึกมากแล้วข้างทางมันเป็นเขียวขจีเลย
เออ
เฮ้ย
เป็นป่าเป็นอะไรต้นไม้ไปเออ
คือเป็นป่าเป็นที่รกร้างอ่ะ
เออ
แล้วผมอ่ะกลับดึกบ่อยผมก็ขับรถผมอ่ะ
อืม
อืม
ไปจอดหน้าบ้าน
ตุ๊ก ๆ ๆ ๆ
พอจอดหน้าบ้านเสร็จปุ๊บผมก็เออเดี๋ยวอันนี้ผมนอนพักก่อนละกันหน้าบ้านแล้วนะ
อาทำงานมาเหนื่อยไง
แต่ว่าประตูมันล็อกผมต้องโทรบอกแม่แล้วมันดึกแล้วผมไม่อยากรบกวนให้แม่
มามันวุ่นวายรบกวน
ออกมาเปิดประตูบ้านให้
อืม อืม
ผมก็เลยนอนในรถ
อืม
ตื่นมาไอสัตว์ตำรวจอยู่หน้ารถ
เกิดอะไรขึ้น?
ไอ
เกิดไร ๆ
ตำรวจมาปลุก
เออ
เพราะว่าตำรวจถามว่าคุณมาทำอะไร
อ้าว
เออ
ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผมอยู่หน้าบ้านตัวเอง
เออ
เออ
เขาก็เลยบอกว่าเมื่อทำไมมึงไม่เข้าบ้านตัวเองมึงอยู่หน้าบ้านตัวเองอ่ะ
พฤติพฤติกรรมแปลก ๆ ของคุณ
เออเขาคิดว่าเราเป็นโจร
เออ
เพราะว่าคือรถมันก็มืดไฟในซอยก็มืดมันยังไม่ได้พัฒนาแถวบ้าน
เออ แล้วใครมันจะมานอนอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วไฟหน้ารถเปิดแม่งเหมือนมีคดีฆาตกรรม
อ๋อซีน Crime scene Crime scene
อ่ะ เออคือไฟลำแสงมันส่องไปเข้าไปพงห่ญ้า
ฟู น่ากลัวนะ
แล้วก็มีคนนอนอยู่เขาก็เลยมาเคาะนึกว่าตายแล้ว
เออ
เออ
อ๋อ
หรือว่าเป็นโจรหรือเป็นอะไรก็เลยบอกว่าไม่ไม่นี่บ้านผมจริงๆครับ
เออ
อืม
ก็เลยโทรบอกแม่ให้แม่มาเปิดประตู
เออ
พอแม่เปิดประตูแม่ก็เปิดเปิดปุ๊บก็ต้องมาคุยกับตำรวจอีกว่าเอ้ย
เออ มันจริงหรือเปล่า
นี่ลูกของเรา
นี่ลูกคุณจริงหรือเปล่า?
เออ ลูกเราจริงๆก็เปิดรูปยืนยันกันเลยนะ
อา
ตำรวจไม่เชื่อคิดว่าแบบโกหกกัน
เออ
อืม
แบบเราไปข่มขู่เจ้าของบ้านให้เขาพูดว่าเราเป็นลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ <chuckles> เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะ
เออ สงสัยหน้ากูโจรมั้งไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็คือเขาเขาเขาก็คิดว่าเราเป็นโจรแต่ก็ไม่ใช่
อืม อืม
เออเพราะว่าเราเป็นเจ้าของบ้านจริงๆตรงนี้หลักฐานในการเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยก็สามารถบอกได้ถ้าคุณมีทะเบียนบ้าน
อืม มีอะไรบ้าง?
ทะเบียนบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าบ้านนะ
อา เจ้าบ้าน
คือถ้าคนที่เป็นเจ้าของบ้านเรียกว่าเจ้าบ้าน
อืม
แต่ถ้าคนที่มาเป็นทีมเยือนเนี่ยอันนี้เรียกว่าแต่ฝั่งอเวเขาจะใส่ชุดเยือน
โอเค เออ
เขาจะลงไปลงแข่งเนี่ย
อา เขาก็มาเตะบอลกัน
อ่าใช่เก้าสิบนาที
อืม
เก้าสิบนาทีที่
ที่ฉันรอเธอ
ที่ฉั นรอเธอ
อันเนี้ยตรงนี้ก็ได้เพราะว่าการเตะฟุตบอลเก้าสิบนาทีเนี่ย
ก็ได้ ยังไง?
นานนะ
นาน
เออ
อืม
ชั่วโมงครึ่ง
เออ
แล้วพักครึ่งสิบห้านาทีคุณ
โอ้โฮตายเหนื่อย
อุ๊ย
อืม
สรุป
ก็ฟัง fifteen minutes
อ้าวก็ใช่
อ
เ
ระหว่างระหว่างพัก
า
ออ
ครึ่งเนี่ยคุณฟังได้เลยเพราะว่าพอพอระหว่างพักครึ่งนักเตะจะเข้าห้อง
อืมใช่
เออ
อืม
เขาเรียกว่าเข้าห้องเข้าห้องพักนักกีฬา
จ้ะ
อืม
ตรงเนี้ยโค้ชจะเข้าไปติวแล้ว
เฮ้ย
เขา
อืม
คณิตศาสตร์
เอาถูกต้องเขาจะพยายามติวให้นักบอลของเขาเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัย
อา เออ
เพราะว่าความรู้
อนาคตไง
ถูกต้องหลายคนดาวรุ่งเนี่ยอายุสิบเจ็ด
เออ
สิบแปด
เออ
แล้ว University London เงี้ยลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์เงี้ย
เออเออ จ้ะ
เออมันจะเข้าเมืองอะไรเบอร์มิงแฮมนอตติงแฮม
อืม อืม
ก็ต้องติว
เขาก็ต้องดู
มันก็ต้องมาติวกันในห้องเนี่ยแหละ
เขาก็จะเรียกอาจารย์อู้ไป
อ้าว
อันดับแรกเคมี
ถูกลูก
ถูก
ถูกลูก
อันดับแรกแล้วคุณมาหลายคนไม่รู้
ยังไง?
ไม่รู้
ดาวอง
ดาวว้องเลย
อาจารย์ปิงนี่ถูกเรียกตัวไปแล้ว
อืมไปไหน
ไปไหน?
อ้าว
ไปติว
เออไปติวสิก็คุยเรื่องติวคุยกันในห้องพักนักกีฬานี่แหละ
อ๋อ คือมีอาจารย์ปิง มีอาจารย์วัง
ถูก
มีอาจารย์ยม
ถูก
มีอาจารย์
แล้วก็อาจารย์น่าน
นาน
น่าน
ไหลรวมกันเป็นอาจารย์แม่น้ำเจ้าพระยาอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยอาจารย์ไม่ใช่แม่น้ำ
สุดยอด วิว
แต่ในห้องพักนักกีฬาเนี่ยหลายคนไม่รู้นะว่าในทีอย่างในทีมลิเวอร์พูลเนี่ย
เออ
คนที่ได้ top เลยนะ top ของวิชาเนี่ย
ใคร ใคร ใคร
ดีวอกโอลิกี้คือผู้ที่สอบวิชาเคมีของอาจารย์อู้เนี่ย
ว้าว ว้าว
ได้คะแนนเต็มนะ
เออ
เช็ด
เขาเก่งเคมีมาก
แค่ สิบห้านาทีนะ
คือ นักฟุตบอลนะ
เออ
เขามีเรื่องของฟิสิกส์อยู่แล้ว
ครับ
อ๋อการเตะการโค้งการอะไรอย่างงี้
เพราะว่าการเอารองเท้ากระทบกระทั่ง
เออ
นะ
ใช่แต่เคมีก็เป็นวิชารองของวิทยาศาสตร์ที่จากนักฟุตบอลที่เขาฟิสิกส์มาเนี่ยเขามาเคมีเลย
อืม
อืม
แล้วชีวะเขาก็เก่ง anatomy ร่างกายเขาต้องรู้กล้ามเนื้อ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นฟิสิกส์เคมีชีวะ
อืม
หลายคนไม่รู้ว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไง?
มันสำคัญ
มันสำคัญ
เออสำคัญมาก
แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อืม
เออ
คุณเข้าไปติวเนี่ยมีหลายที่
หลาย
ที่ไหน
แล้วมี
ที่ไง
บ้าง?
ที่หนึ่งออนไลน์นะผม
ที่ไหน?
สตาร์ทดี
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
อันนี้ลูกค้าหรือเปล่า?
สตาร์ทอันนี้ผมพูดลอยๆนะ
อ้าว ผมไม่รู้
เออ คุณโอเค
แต่ถ้าจะเข้าก็เข้าได้
ก็เช
ก็เข้าได้
เข้าได้ก็
ิญ
ก็เข้ามาดิ
เชิญเลย เข้ามาดิสัส
ไอ้
ก็เข้ามา
เอาเดี๋ยวไปเลย
เอ้
ว้า
ย เอ้ยจะได้มีแรงหน่อยเว้ยเอ้ยอย่างเวลาถ้าลูกค้าเข้าเนี่ย
จ้ะ
อ่ะเราต้องต้อนรับแล้วนะ
จ้ะ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบางร้านด้วยอ่ะอิรัชมาเซ
นี่ซามาเซ
เออมิงกะลาบา
อ่า อามิงกะลาบา
เออ
อันนี้วนกลับไปนู่นแล้ว
อาเซียนอาเซียนวนกลับไปอาเซียน
คือกูคุยกันมาตั้งนานแล้วกูกลับไปนาทีหนึ่งอีกแล้ว
กลับไป topic แรก
คืออันเนี้ยคุณต้องดูแล้วล่ะว่าคำทักทาย <laughs> คือถ้ามึงอยากรู้มึงก็ย้อนไปฟังสิ
เออ
เออถูก
เออ แล้วพอฟัง
คือลูกค้าขาเข้า มีขาเข้าปุ๊บ
อ่ะลุกอ่ะ
มีขาออก
อ่ะมีขา
ไปตาม
And that's fifteen minutes wasted.